สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะอันนี้คือหลังทำเสร็จเลยนะคะก็จะมารีวิวว่า หลังทำเสร็จแล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้านบ้างนะคะอันแรกนะคะที่ได้มาเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยเป็นยาลดบวมของทาง IDL นะคะเขาก็ให้กินทุกวันเป็นลดบวมแล้วก็ ที่ล้างหน้า ของคุณหมอจาก IDL เหมือนกันแล้วก็เป็นเซตยา ที่ได้กลับมา ก็จะเป็นยาทาแผล ยาลดบวมแล้วก็ยาฆ่าเชื้อแก้ปวดลดบวมเพราะฉะนั้นแล้วที่ใช้อยู่ก็คือต้องรีบกินข้าวเพราะว่าอยากกินยาตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วอะ ก็เลย ต้องรีบกินข้าวนะกินอันถุงไหนดี อ่ะหมายาหายไปไหนถุงนึง มันน่าจะมีมากกว่านี้ถุงนึงนะ แย่ไปแล้วกินฆ่าเชื้อก่อนแล้วกันโอเค ที่กินไปก็คือเม็ดแรกเอาเจอแล้ว แล้วเขาก็ให้เซ็ตทำแผลมาอันนี้ลดบวมแก้อักเสบ กินก่อนเริ่มแล้วเริ่มปวดแล้วจ้ะ เขาก็ให้เป็นแบบเซ็ตทำแผลมานะคะน้ำเกลืออะไรก็ว่าไปมาเล่าให้ฟังดีกว่าก็คือแป้งทำแบบปิดแล้วก็ใช้เป็น กระดูกหลังหูนี่คือสภาพนี้คือเป็นสภาพเดียวกับที่ตอนผ่าตัดแล้วก็จากห้องผ่าตัดเดินทางมาถึงบ้านก็ยังเป็นสภาพนี้อยู่อันนี้คือหลังทำเลยนะต้องเดินอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็คือหลังทำเลยแผลก็อยู่ตรงนี้ ก็ สามวันเดี๋ยวมาดูกันก็คือสามวันแกะเฝือกแล้วก็ เจ็ดวันถึงสิบสี่วันเจ็ดวันตัดไหมที่หูแล้วก็สิบสี่วันก็คือไหมละลายตรงนี้ก็มาแกะปมมังเห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยละกันจริงๆแล้วอะ ตอนแรกมีคนบอกว่าฉีดยาชาตรงนี้เจ็บมากปราบเซียนมากแต่เอาจริงๆนะ สำหรับแป้งอะ แป้งคิดว่าเข็มแรกตรงนี้กับเข็มที่เข้าตรงนี้เจ็บเท่าๆกันแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ ที่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บขนาดนั้นแต่ก็เจ็บแบบน้ำตาเล็ดอยู่แหละค่ะแล้วก็ตอนที่เขาฉีดยาชาที่หูเนี่ยก็ เจ็บน้อยมากน้อยสุดๆเลย ถ้าเทียบกับจมูกแล้วแบบไม่ติดฝุ่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วที่หูเนี่ยถือว่า ดีสุดแต่ว่าเขาก็บอกว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยที่หูจะปวดสุดปวดกว่าจมูก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวไปประคบก่อนเพราะว่าเขาให้ประคบมาแป้งเห็นว่าตรงนี้ของแป้งบวมมากเลยเดี๋ยวแป้งต้องไปประคบแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาถ่ายคลิปอัปเดตกันนะคะบ๊าย